มาฟัง บทความนะอิง นิทานนะทางพระพุทธศาสนา นะก็เป็นบทความนะก็ไม่ใช่เรื่อง ที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะก็เป็นนิทานสอนใจนั่นแหละ อิงพระพุทธศาสนา นะก็คือสอนมนุษย์เราทุกคนให้รู้จักเรื่องการทำบุญนะโดยการแบ่งปันเสียสละ การให้นะซึ่งเป็นเรื่องราวของ ชายผู้ยากจนเข็นใจคนหนึ่งนะ ที่มีอาชีพเป็นขอทาน นายคนนี้ก็อยากจะมีชีวิตเหมือนคนปกติ นะเพราะฉะนั้นก็ เวลาไปขอทานมานะก็ได้เสบียงมานะก็กักตุนไว้ ได้ข้าวสารได้ข้าวเปลือกมาเนี่ยข้าวสารเนี่ยก็กักตุนไว้ กักตุนมาหลายปีนะยุ้งฉางของเขาก็มีเพียงข้าวสารนิดหน่อย เขาก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะไอ้ข้าวที่เราสะสมไว้ตั้งเยอะแยะมากมายนะ มันหายไปไหนหมด จึงตัดสินใจค้นหาสาเหตุ โดยคืนหนึ่งก็แอบ ซุ่มอยู่นะ ในมุมหนึ่งของบ้านตัวเองแล้วก็จ้องไปที่เสบียง ในที่สุดก็เห็นหนูตัวใหญ่นะมาขโมยกินเสบียงของเขา ชายขอทานคนนี้ก็โกรธมากนะตะโกนไปที่ หนูตัวนั้นน่ะก็ตะโกนถามว่าไอ้บ้านคนรวยมีเยอะแยะทำไมไม่ไป ไปลักไปขโมยของเขานะ มาแอบขโมยอะไรของข้านะโอ้ยข้ากว่าจะหามาได้แต่ละเม็ดกว่าจะสะสมได้ ได้มาด้วยความยากลำบาก หนูตัวนั้นก็พูดขึ้นว่านะชะตาของเจ้ามีข้าวสารได้แค่แปดส่วน <laughs> ต่อให้เดิน ทั่วโลกนะ ก็ไม่สามารถมีข้าวได้ครบถัง ชายขอทานก็ถาม หนูตัวนั้นว่าเอ๊ะทำไม ชะตาชีวิตของข้าจึงต้องเป็นเช่นนั้น ไอ้หนูตัวนั้นก็บอกว่าข้าไม่รู้นะ <laughs> อยากรู้ก็ไปถามพระพุทธองค์เสียเนี่ย ชายขอทานจึงตัดสินใจนะเดินทางไปทางทิศตะวันตกนะเพื่อถามพระพุทธองค์ ว่าเหตุใด เหตุอันใดนะถึงมีชะตาชีวิตเช่นนี้ โดยระหว่างทางนะเขาก็ได้ทำการขอทานไปด้วย วันหนึ่งก็เดินทางจนฟ้ามืดนะถึงจะพบบ้านคนหลังหนึ่ง นะจึงรีบไปเคาะประตู นะก็มีพ่อบ้านนะเดินออกมาถามว่ามีเรื่องอะไร นะเขาบอกว่าขอข้าวกินหน่อยนะพอดีเศรษฐีเจ้าของบ้าน ออกมาเห็นนะก็ถามขอทานว่าเอ๊ะมืดค่ำอย่างเนี้ยทำไมยังเดินทางอยู่ ขอทานจึงเล่าชะตาชีวิตให้เศรษฐีฟัง โดยบอกว่าจะไปถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ เศรษฐีได้ยินดังนั้นจึงเชิญขอทานเข้าไปนั่งในบ้าน ให้เสบียงและก็เงินกับเขาจำนวนหนึ่ง ขอทานถามว่าทำไมทำเช่นนั้นเศรษฐีจึงเล่าเหตุผลให้ฟัง ลูกสาวของของเราเนี่ย อายุตั้งสิบหกปีแล้วแต่ยังพูดไม่ได้ ขอร้องนะให้ชายขอทาน ช่วยถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ด้วย นะซึ่งเศรษฐีเคยสาบานว่าใครก็ตามนะที่ทำให้ลูกสาวพูดได้ เขาก็จะให้ลูกสาวแต่งงานกับคนนั้น ชายขอทานได้ฟังเช่นนั้นก็คิดว่าเออไหนๆเราจะไปหาพระพุทธองค์อยู่แล้ว เราก็ถือโอกาสช่วยถามให้เขาก็ได้ ขอทานจึงรับปากจะถามให้ ชายขอทานเดินทางต่อไปนะผ่านภูเขาลูกแล้วลูกเล่า จนเดินไปถึงภูเขาลูกหนึ่งเห็นวัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ นะก็เลยเข้าไปขอน้ำดื่ม เห็นพระแก่รูปหนึ่งนะถือไม้เท้าดีบุก ท่าทางแก่มากแต่ดูกระฉับกระเฉง พระชราให้ดื่ม ให้น้ำดื่มนะแก่เขา บอกให้เขาพักผ่อนสักครู่แล้วถามว่าจะไปไหน ขอทานก็บอกจุดหมายที่จะไป พระชราเนี่ยก็รีบจับมือขอทาน นะแล้วก็พูดว่าขอร้อง เออเจ้าต้องช่วยถามพระพุทธองค์ให้หน่อยนะข้าเข้าฌานฝึกฝนมาห้าร้อยกว่าปีแล้ว เอ๊ะตามหลักเนี่ยควรจะขึ้นสวรรค์แล้ว ทำไมยังบินขึ้นสวรรค์ไม่ได้นะขอทานก็เลยรับปาก พระชราองค์นั้น ชายขอทานได้เดินทางไปข้างหน้า ผ่านหนทางทั้งห้วยหนองคลองบึงนะคลองบึงนะ จนถึงริมแม่น้ำสายหนึ่ง ในแม่น้ำก็ไม่มีเรือสักลำชายขอทานร้อนใจนะโอ้ยจะทำยังไงเนาะจะข้ามไปยัง ฝั่งนู้นได้นะ ชายขอทานก็นั่งร้องไห้ บ่นพึมพำพึมพำคนเดียวนั่นนะโอ้ยชีวิตเราทำไมมันลำบากเช่นนี้นะ ทันใดนั้นก็มีเต่ายักษ์แก่ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เต่าแก่ก็พูดภาษาคนได้นะถามชายขอทานว่ามาร้องไห้ทำไมนะที่นี่ ร้องไห้ทำไมที่นี่นะชายขอทานก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เต่าแก่ก็พูดกับเขาว่าข้าได้เข้าฌานปฏิบัติตนมาหนึ่งพันปีแล้ว เอ๊ะตามหลักน่าจะกลายเป็นมังกรบินไปแล้ว ทำไมยังเป็นแค่เต่าแก่ๆตัวหนึ่ง ถ้าเจ้าไปพบพระพุทธองค์ก็ช่วยถามให้ข้าด้วย ข้าจะให้เจ้าขี่ข้ามแม่น้ำไปฝั่งตรงข้าม ชายขอทานก็รับปากด้วยความดีใจ ต่อมาชายขอทานก็เดินไปเรื่อยเปื่อยแล้ว กี่วันก็ไม่รู้จำไม่ได้นะ แต่ก็หานะพระพุทธองค์ไม่เจอ นะคิดในใจว่าโอ้ยนะพระพระพุทธองค์อยู่ไหนน้อ แดนสุขาวดีก็น่าจะถึงแล้ว ชายขอทานก็เสียใจมากนะเลยเผลอหลับไปแบบ งุนงงอะนะ ทันใดนั้นพระพุทธองค์ก็ปรากฏขึ้นชายขอทานก็ดีใจมาก พระพุทธองค์ถามชายขอทานว่าเจ้ามาไกลขนาดนี้ น่าจะมีคำถามอะไรที่สำคัญมากใช่ไหม ชายขอทานจึงถามว่าใช่ เจ้าค่ะ ในนี้เขาบอกว่าเจ้าค่ะนะผู้ชายพูดว่าเจ้าค่ะ ใช่พระเจ้าข้าก็ได้เนาะ ข้าน้อยจะถามข้าน้อยอาจจะถามคำถามหลายคำถาม หวังว่าท่านจะอธิบายให้ข้าน้อยเข้าใจได้ พระพุทธองค์ตอบว่าได้สิแต่มีข้อแม้ แต่ไม่มีเงื่อนไข เจ้าถามได้สูงสุดแค่สามคำถามเท่านั้น เพราะว่าไม่เคยมีใครถามเกินสามคำถามมาก่อน ชายขอทานก็ตอบตกลง คิดในใจนะว่า จะถามคำถามไหนดี ชายขอทานรู้สึกว่าคำถามของตนเองเนี่ยช่างไม่มีความสำคัญเลย เต่าแก่เนี่ยเข้าฌานมาเป็นพันปีแล้วไม่ใช่เรื่องง่าย เออคำถามเขาน่าจะลองถามดู พระชราเนี่ยปฏิบัติมาห้าร้อยปีแล้วนะก็ลำบากมาก คำถามเขาก็น่าจะถามดู ลูกสาวเศรษฐีเนี่ยก็ช่างน่าสงสาร พูดไม่ได้แล้วจะแต่งงานได้ยังไง คำถามของเขาก็น่าจะถามดูแต่แล้วชายขอทานก็ไม่ลังเลนะที่จะถามคำถาม ที่หนึ่ง พระพุทธองค์ก็ตอบเขาว่าเต่าแก่เนี่ยไม่ยอมสละกระดองของมัน นะก็เลยไม่สามารถกลายเป็นมังกรได้ ในกระดองของเต่ามีไข่มุกราตรีอยู่ยี่สิบสี่เม็ด แต่ถ้ามันยอมสละกระดองมันจะกลายเป็นมังกรได้ คำถามที่สองนะท่านตอบว่าพระชราเนี่ย ถือไม้เท้าวิเศษทั้งวัน ในใจก็ประวักพะวงอยู่กับไม้เท้า นะว่าเป็นของวิเศษใช้ไม้เคาะบนพื้นหนึ่งที นะพื้นก็จะกลายเป็นธารน้ำใส ถ้าหากพระชรายอมโยนไม้เท้าทิ้งเขาก็จะขึ้นสวรรค์ได้แล้ว ชายขอทานดีใจมากนะจึงถามคำถามที่สาม ท่านตอบว่าถ้าเด็กสาวนะได้พบคนที่เธอรักเธอจะพูดได้เอง และทันใดนั้นพระพุทธองค์ก็หายไป ชายขอทานรู้สึกว่าปัญหาของตัวเองนะไม่มีอะไรสำคัญเลย โอ้ยกลับไปขอทานตามเดิมดีกว่า <laughs> คือความเสียสละใช่ไหม ให้ความสุขแก่คนอื่นนะ ใช่ไหมชายคนนี้ก็ได้รับความสุขกลับมา แล้วจึงรีบเดินทางกลับ ชายขอทานเนี่ยก็กลับมาถึงริมแม่น้ำเต่าแก่ก็ คำนวณเวลาว่าโอ้ยชายขอทานน่าจะมาถึงแล้ว แล้วก็ไปรอถาม รีบไปถามว่าพระพุทธองค์ตรัสว่ายังไงชายขอทานก็พูดว่า เจ้าพาข้าข้ามแม่น้ำไปก่อนใช่ไหมเออถ้าบอกก่อนเดี๋ยวก็ เต่านั่นก็สละกระดองแล้วก็บินหนีไปนะใครจะพาข้ามแม่น้ำ เออแสดงว่าฉลาดเหมือนกันนะนะ เอองั้นเจ้า พาข้าข้ามแม่น้ำไปก่อนเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง เต่าแก่ตัวนั้นก็พาขอทานข้ามแม่น้ำไปชายขอทานก็เล่าสาเหตุให้ฟัง เต่าฟังแล้วก็เข้าใจทันทีใช่ไหมจึงถอดกระดองออกแล้วก็ยกให้ขอทาน แล้วก็พูดว่าในนี้นะมีไข่มุกราตรียี่สิบสี่เม็ด เป็นของที่หาค่าไม่ได้สำหรับข้าไม่มีประโยชน์ละ นะข้าขอยกให้เจ้าเต่าแก่จึงกลายเป็นมังกรบินหายไป นะเข้ากลีบเมฆนะมัน หายไปในกลีบเมฆอะไรเงี้ย ขอทานนี่ฉลาดใช่ไหมเออ ถ้าไปบอกก่อนนะไม่รู้ใครจะพาข้ามฝั่งมาได้ เต่าก็บินหนีไปละ ชายขอทานก็เอาไข่มุกราตรีนะยี่สิบสี่เม็ดนะ ห่อไว้ในพกผ้าอะไรนะ แล้วก็รีบเดินทางกลับมาถึงบนเขานะก็พบกับพระชรา พระชราก็รีบถามว่าพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าอย่างไรนะขอทานเล่าสาเหตุให้ฟัง พระชราก็ได้ฟังแล้วก็ดีใจมาก นะจึงมอบไม้เท้าวิเศษให้แก่ชายขอทาน พระชราจึงขี่เมฆนะบินขึ้นท้องฟ้าหายไปนะหายไป ในกลีบเมฆเหมือนกัน ต่อมาชายขอทานก็เดินมาเดินทางมาถึงหน้าบ้านของเศรษฐี ทันใดนั้นมีหญิงสาววิ่งออกมาและก็ตะโกนเสียงดังว่า คนที่ไปถามพระพุทธองค์กลับมาแล้ว เศรษฐีก็วิ่งออกมาเขาตกใจมากที่อยู่ๆลูกสาวเขาพูดได้ ชายขอทาน ก็เล่าให้ฟังว่าพระพุทธองค์ตรัสอย่างนี้อย่างนี้ นะเศรษฐีก็ดีใจมากนะจึงให้ลูกสาวแต่งงานกับขอทาน อันนี้เป็นบทความอิงนิทานนะทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเนาะ นะก็คือสะท้อนให้เห็นว่าความรัก ที่เราให้ออกไปนั้นเราก็จะได้ความรักนั้น ย้อนกลับคืนมา ความสุขที่เราให้ออกไปเราก็จะได้ความสุขย้อนกลับคืนมา การที่คิดเผื่อคนอื่นนั้นย่อมจะต้องมีคนคิดถึงคุณ ซึ่งนี่คือเหตุผล เหตุและผลนะ เมื่อเราทำความดีนะต่อไปความดีนั้นก็ย้อนกลับมาหาเราเช่นกัน อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะการทำความดีก็เหมือนกับการ ปลูกต้นไม้ ถึงวันถึงเวลาก็ออกดอกออกผลให้เราได้ รับประทานเอง เนาะ